ที่เมืองทองมะที่เมืองทองมั้ง
ที่ไหนพี่
ที่เมืองทองนะกรมที่ดินอยู่ที่เมืองทองเนี่ย เออใช่ก็แม่ไปแถวนั้นบางทีไปซื้อของ
FC ขาหื่นยุคแรกเลยขอบคุณนะครับ เออจุดนี้ไม่ค่อยได้เรียกคำว่า FC ขาหื่นเลยนะ
เออปลุกหน่อยปลุกหน่อยปลุกวิญญาณหน่อย ต้องปลุกวิญญาณหน่อย
ชอบลูกสะใภ้แบบไหนครับ
ลูกสะใภ้เหรอก็ คนดีอ่ะเข้าใจไหมแล้วก็เขาอยู่กันได้คนดีคนดีจะจนรวยไม่เกี่ยวขอเป็นคนดีจริง คนดีเข้ากันได้ คนดีเอาคนดีอ่ะ
มีอะไรไหมครับโห2,300เนี่ย สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลบอกหนูคนดีน้องเหลียวหลังก็คนดี พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลดีครับ
เปิ้ลไหนอะเปิ้ลปอยปะ
พี่เปิ้ล ชื่อพี่เปิ้ล
อ๋อนึกว่าเจ็บเปิ้ล
กลัวเจ็บบ้างไหมคุณแม่
ไม่กลัวเนาะไม่กลัวไม่กลัวสู้ๆไม่กลัวค่ะไม่กลัว เพราะว่าเราหลับไง เราหลับลูก มันจะเจ็บหน่อยตอนที่แบบ อะไรเส้นน่ะเขาเรียก
ในบ้านนอกจากพ่อใครแสบสุด
เส้น นิกกี้ดิ
กับพ่อใครแสบกว่า
พ่อเธอแสบกว่าโอ้โห นี่นิกกี้นะที่เทียบกับพ่อพ่อมันแสบกว่านะ
เหรอ
เออถ้าเธอได้มาเป็นโอ้โหมากกว่านี้นะฉันว่า
อ่ะพ่อกับนิกกี้ใครเจ้าชู้กว่า
พ่อเธอ
เหรอเจ้าชู้กว่าอีกเหรอ
เออ เออเอาเธอทำไมอะเธอหาเธอจะแข่งกับเขาเหรอ
ไม่
อย่าไปแข่งนะ
พ่อกูนี่เมื่อก่อนมีแฟนเป็นดาราหนังเอ็กซ์ด้วยนะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
เออ
หนังที่แบบเมื่อก่อนมันออกแผ่น
ใช่ชื่อจอยชื่อน้องจอยจำได้ชื่อน้องจอยแฟนพ่อ
เธอ ระวังเขาดูอยู่นะ ลองเขาดูอยู่นะ
เป็นดาราหนังอ่ะ ชื่อน้องจอยนะ
เออจอยชื่อจริงชื่ออะไรแล้วไม่รู้
แม่เคยเจอไหมน้องจอย
เคยเจอสิฉันไปเจอในนั่นน่ะหลักฐานไง
เหรอจับได้เลยเหรอ
เออ จำได้เลย
โกรธป่ะ
ตอนนั้นเฉยด่าไหมอ่ะ โทรมาหาพ่อเธอด้วย
ใคร
น้องจอยนี่แหละ
เหรอ
โทรจากเมืองนอกเลยนะเขาไปมีผัวฝรั่ง
เหรอ
เออแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผัวหรอกนะไปถ่ายหนัง
นั่นแน่
เออ พอฉันด่าเรื่องนี้เงียบกริบทุกที
ภูมิใจในตัวพ่อมากนะกูเนี่ย
เหรอ
เท่อะ
เท่เหรอ เท่ตรงไหนวะ
เท่ป่ะเกิน
เท่ตรงเอ้ยขึ้นอย่าตามใจขึ้นต้องขัดใจบ้าง
ทางนั้นเท่ไหม
อ้าวไอ้ปริศ
เท่ตรงไหน
พ่อกูมีแฟนเป็นดาราหนังผู้ใหญ่เท่ป่ะ
โอ้เท่ตรงไหน
ยอด พ่อเปิดใจอะพี่พ่อเปิดใจรับเลย
เอาเป็นผมอะผมชอบนะสมมติแบบแฟนกูเป็นเรเบกอะไรเงี้ย
ใช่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 
โอ้ยมานั่งมา
กูเอานะ
อ่า
จะเล่าให้ฟัง
กูเอานะ
จะเล่าให้ฟังเพื่อนเขานะเคยบอกแม่ว่า จริงๆแล้วอะนะ
เป็นเรื่องแล้ว
พ่อเธอนะ ชอบผู้หญิงแบบนั้น แต่ว่าเอาเป็นเมียออกหน้าไม่ได้ ก็เลยจะมาเอาฉันนี่แหละไว้ทำอะไรเรียกเขาเรียกอะไรไว้อะไร
เออแม่
ไว้อะไรอ่ะ
ไว้เป็นเมียแบบมีเมียดีๆสักคนนึง
อะไรประมาณนั้นแหละจริงๆแล้วลึกๆเขาชอบแบบ
เป็นแม่ของลูกเป็นแม่ของลูก
แต่ลึกๆแล้วเขาชอบแบบนั้นเพื่อนเขาบอกแม่เองตอนหลังว่าจริงๆแล้วมันชอบแบบนั้นมันชอบนักร้องมันชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเราไว้ทางสังคมอะ
same same daddy
ดูดีอะ
daddy same same
เข้าใจไหม
ครับแบบ
ชอบแบบแซ่บ
นั่นแหละนั่นแหละแบบแซ่บๆอ่ะ
ๆใช่ไหม
แล้วเมื่อก่อนแม่มีไฝตรงนี้นะ
ครับ
เขาก็บอกว่าแม่ปักจัดอย่างนี้ดีกว่า
เอาออก
ให้เอาออกพอออกเขาว่าไงไหมจัดกว่าเดิม จัดกว่าเดิมอีกเขาบอก ปากร้ายกว่าเดิม
พี่เปิ้ลชมนะแม่สวยตลอดเลยนะ
เหรอ
ไอ้บริษเปิดพี่เปิ้ลให้กูดูหน่อยดิพี่เปิ้ล เลี้ยวหลังอยู่นะเลี้ยวหลัง
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
เลี้ยวหลังเต้นเป็นไงแม่เห็นไหมคลิปน้องเลี้ยวหลังเต้น
แต่ว่าเวลาเต้นเขาหันหน้านี่นะเขาไม่เดี๋ยวหลัง น่ารักน่ารักน้องเหลียวหลังน่ารัก
นี่พี่เปิ้ลน่ารักพี่เปิ้ลก็สวยนะ
ไหนคนนี้สวยมากเลยอ่ะพี่เปิ้ล
เปิ้ลก็สวยนะพี่เปิ้ลเป็นลูกครึ่งเหรอพี่
เหรอสวยจังเหมือนนางงามเลยอ่ะเหมือนนางสาวไทยเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะพี่เปิ้ล พ่อพ่อเขาก็พ่อแน่เลย
พี่เปิ้ลเป็นลูกครึ่ง
พ่อหล่อเนี่ยพ่อแบบหน้าแบบพ่อเอาพ่อเป็นลูกพ่อเป็นฝรั่งเหรอ
แต่พี่เปิ้ลถ่ายรูปชูนิ้วกลางนะ
เหรอ น่ารักน่ารักสวยสวย
ลูกครึ่งอังกฤษ
อ๋อลูกครึ่งอังกฤษอ๋ออ๋อพ่อหล่อนี่
อยากมีแฟนบ่นเก่งเหมือนแม่ไหมครับโอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โหไม่ไหว
สงสัยคงเลิกตั้งแต่เดือนแรกที่แต่งงาน
ไม่ไหวแม่ผมบ่นเก่งมากบ่นแบบ ก็ตอนเด็กๆอะบ่นจนผมถีบกระจกรถแตกอะ
จริงเลย
จริงสงสารแม่มากตอนนั้นอะ
จริงจริง
มันคือบ่นกูแบบบ่นกูไม่หยุดเลยอะ
โอ้
บ่นแบบบ่นแล้วกูบอกว่าแล้วกูก็เป็นเด็กแบบจะบ้ากูบอกแม่หยุด บ่นแม่บอกให้หยุด ไม่หยุดแม่หยุดไม่หยุด ถีบกระจกรถแตกเลยอะ
ก็เลยมั่ว
หน้าข้างหน้าเลย
จนแม่มาคิดว่าเอ๊ะเรา